สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะต่อ Audio Interface นะครับ หลังจากที่มีน้องคนหนึ่งนะครับ อยากให้สาธิตวิธีการต่อ Audio Interface ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกล้องนะครับ ตอนนี้เปิดอัดที่หน้าจอแล้วนะครับ ก็จะมาใช้โปรแกรม Photo Booth นะครับ ขึ้นมานะครับ ก็ไม่ต้องคลิกที่การบันทึกวิดีโอแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าแค่นี้ก็เห็นแล้วนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ มันก็อาจจะมืดๆหน่อย แสงมันไม่ดีนะครับ อันนี้ก็คือ Audio Interface นะครับ อันนี้ก็คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้า อันนี้เป็นช่องเสียบไมค์ อันนี้เป็นปุ่มเปิดไฟเลี้ยงสำหรับไมค์ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ส่วนถ้าถ้าจะต่อไมค์ dynamic ก็ไม่ไม่ต้องเปิด ไม่ต้องเปิดไฟเข้าไปเลี้ยงนะครับ อาจจะเสียบช่องเดียวกันกับช่องเสียบกีตาร์ก็ได้นะครับ อันนี้คือช่องเสียบกีตาร์ อันนี้ก็คือเลือก ตัวเลือกว่าถ้าเสียบช่องกีตาร์ก็เลือกก็ปลดสวิตช์มาด้านนี้นะครับ ถ้าเสียบช่องไมค์ก็สวิตช์มาด้านนี้ แล้วก็เปิดไฟนะครับ ถ้าถ้าเสียบไมค์ อันนี้ก็จะเป็น volume เสียงออกนะครับ เสียงออกด้านด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น volume ตัวใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือต่อต่อต่อสัญญาณเสียงไปหาตู้ลำโพงนะครับ ไปหาเครื่องขยายนะครับ อันนี้ก็หูฟังนะครับ ช่องนี้เสียบหูฟัง เสียบหูฟังส่วนมากแจ็คมันก็จะขนาดเล็กนะครับ แล้วก็มันจะมีแจ็คแจ็คแปลงนะครับ อันนี้แจ็คจากหูฟังก็จะขนาดเล็กก็มันจะมีแจ็คแปลงอยู่ ส่วนมากก็จะแถมมานะครับ แถมมากับ Audio Interface นะครับ อันนี้ก็คือเสียบหูฟัง เสียบหูฟังก็จะเป็น volume ตัวนี้นะครับ volume ตัวนี้แยกจากกันนะครับ กรณีเปิดฟังนะครับ บางทีเราเล่นกีตาร์เราก็อาจจะเปิดลำโพงขึ้นมา เปิดลำโพงอัดกีตาร์เข้าไปก็เปิดลำโพงก็ได้นะครับ หรือใครชอบหูฟังก็แล้วแต่อารมณ์นะครับ แต่ว่าเวลาจะบันทึกเสียงใหม่ยังไงก็ต้องใช้หูฟัง แล้วก็ปิดเสียงลำโพงออกข้างนอกออกนะครับ เว้นแต่ใครที่ทำงานในสตูดิโอนะครับ มีลำโพงต่อออกมาข้างนอกก็อาจจะเปิด volume ตัวนี้ให้คนที่อยู่ด้านนอกได้ฟังด้วยก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากแล้วนะครับ เราก็จะทำสตูดิโอ แบบบ้านๆอาจจะในห้องนอนหรืออยู่ในโต๊ะทำงานที่ทำงาน อย่างผมก็นั่งอัดอยู่หน้าบ้านนะครับ เสียงรถก็อาจจะผ่านไปผ่านมาก็อาจจะได้ยินเสียงรถด้วยนะครับ ทำแบบง่ายๆ เวลาผมบันทึกเสียงนะครับ ผมก็จะ บันทึกไปแบบนี้นะครับ รถผ่านมาผมก็จะก็จะหยุดพูดนะครับ แต่ถ้าจะเป็นการบันทึกเสียงร้องเพลง ก็ต้องเข้าไป ในห้องนอน อาจจะใช้ในห้องนอนเป็นสตูดิโอ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ สำหรับต่อเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวก็จะต่อกันเลยนะครับสำหรับผมใช้ MacBook นะครับ MacBook รุ่นใหม่ รุ่นปี สองพันสิบเก้า ไม่ใช่ รุ่น ซี พี ยู เอ็ม หนึ่ง นะครับ ยังเป็น ซี พี ยู Intel อยู่ ใช้โปรแกรมโปรแกรม garageband ในการทำดนตรีอัดเสียงนะครับ อันนี้ก็ใช้กล้องจากหน้าจอ MacBook เนี่ยนะครับ บันทึก ก็เสียบนะครับ เสียบเข้าไปแล้ว เช็คดูการทำงานของไมค์นะครับ แล้วเราเช็คดูว่า เครื่องของเรามันเห็นไหมครับ ก็มานี่ครับ คลิกที่ไอคอนลำโพงครับ ตอนนี้ ไมโครโฟน เป็นของอยู่ในเครื่องนะครับ แสดงว่ายังไม่เห็น ยังไม่เห็นเพราะว่า ยังไม่ได้เสียบนะครับ เสียบเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับเป็น หลังจากที่เราต่อ Audio Interface เข้าไปแล้วนะครับ ดูด้านหลังก่อนครับ ด้านหลังตัวนี้ก็ต่อ เข้าคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต่อออกไปหา ลำโพงนะครับ ซึ่ง ผมจะต่อสาย ground ง่ายๆนะครับ นี่ครับสายเส้นนี้เอาเหน็บเหน็บไว้สอดๆไว้ครับ แล้วก็ต่อลงดินนะครับ ก็สามารถป้องกันเสียงจีได้ ดีพอสมควรนะครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไม่ได้ใช้เพราะว่าจะเป็น Line in นะครับสำหรับบันทึก เสียงเหมือนกันนะครับ ส่วนมากผมจะใช้เฉพาะด้านหน้าหน้านะครับ เวลาบันทึกเสียงนะครับ อันนี้เป็นไมค์ คอนเดนเซอร์นะครับ ซึ่งต้องใช้ไฟไฟเลี้ยงนะครับ ก็ก็กด อันนี้เป็น สายเสียบไมค์นะครับ ก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มเพิ่มไฟ นะครับ ส่วนช่องนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ สำหรับเสียบสาย เอากีตาร์นะครับ อัดกีตาร์ก็ใช้ช่องนี้ ช่องกีตาร์ช่องไมค์นะครับ หูฟังก็อธิบายไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาเช็คที่โปรแกรม garageband ครับ อันนี้ก็คือเสียงเข้าแล้วครับ สถานะนะครับ ตรงนี้นะครับ เสียงเข้า จะได้ยินเข้ามาที่หูฟังนะครับ เสียงจากเครื่องจะปล่อยผ่านมาที่หูฟัง แต่ถ้าคลิกตัวนี้นะครับ เสียงก็จะเข้าเช่นกันนะครับ แต่ที่หูฟังจะไม่ได้ยินนะครับ หูฟังไม่ได้ยิน ส่วนสาเหตุที่มีลูกเล่นตรงนี้นะครับ เพราะอะไร เดี๋ยวค่อยว่ากันไปในคลิปต่อไปนะครับ อันนี้ผมเลือกที่จะใช้ช่องนี้เพราะว่าเสียงมันเรียบๆนะครับ ไม่ใช้เอฟเฟกต์นะครับ แต่ถ้าจะเป็นช่องนี้ ช่องนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์เข้าไปนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเสียงเอฟเฟกต์นี้มันจะผ่านเข้าไปหาโปรแกรมบันทึกหน้าจอหรือไม่นะครับ สำหรับเราจะดูสถานะนะครับ ว่าตอนนี้นะครับ เราใช้ที่ไมค์ที่ตัวเครื่องนะมันก็มีนะครับ บางทีเราอาจจะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะไมค์มันเข้าที่ไหนกันกันแน่นะครับ เราก็มาดูตรงนี้ครับนะครับ เรามาเช็คที่นี่ให้แน่ใจว่ามันเห็นอุปกรณ์ของเราไหม เห็นอุปกรณ์ภายนอกที่เราต่อเข้าไปไหม ก็มาเช็คที่นี่ครับ นี่ครับ มันก็จะมีของ MacBook ด้วยครับ อันนี้ก็คือเราได้ต่อเข้าไปแล้วมันเห็นอยู่นะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นวิธีการนะครับสำหรับการต่อ Audio Interface เข้าไปในเครื่อง MacBook ของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ พอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไม่รู้ว่าจะแนะนำอะไรอีกนะครับ มีเรื่องสงสัยประการใดนะครับ ถ้าตอบได้ก็จะนำมานำมาตอบในคลิปต่อๆไปนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับ โง่ๆอย่างผมก็ยังทำได้นะครับ ทุกคนก็ต้องทำได้ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ